ปกติเวลาไปตามตลาดเราก็มักจะเห็นภาพคนโยนแตงโมลงจากรถอย่างที่เห็นนี่แหละครับช้าบ้างเร็วบ้างก็แล้วแต่ขนาดของแตงแต่วันนี้เราไม่ได้มาตามหาพี่ๆกลุ่มนี้กันนะครับแต่ว่าเราจะพาไปดูสุดยอดทีมโยนแตงในตลาดสี่มุมเมืองที่บรรดาพ่อค้าแม่ค้าในตลาดต่างยกให้เป็นอันดับหนึ่งของตลาดกันนั่นไงครับพวกพี่ๆเขามากันแล้วโอ้โหเดินมาหล่อยังกะนายแบบเลยแต่เอ๊ะเวลาที่พวกพี่เขาทำงานนั้นมาจะหล่อเหมือนกับตอนเดินไหมล่ะครับว่าแล้วเราก็ไปดูกันสักหน่อยดีกว่า
เอานิดนึง ไม่ต้อง เอาเองมาเลย พอดีพอดี จังหวะจะมาหันไว้ นี่ครับ พอดีไหมนะโอ้ หนีหากินไหน เอาไม่ได้แล้ว มาเลยมาเลย เก่งด้วยโอ้โห
เป็นยังไงล่ะครับท่าทางแข็งขันแข็งแรงรวดเร็วซะเหลือเกินรถที่ขนแตงมานี้นะครับจะบรรทุกแตงโมมาหนักครั้งละประมาณ 4ตัน
กินทำได้ครับ นี่ ลองดูเลยใครอยากลองครับแตงใหญ่ครับ
ถ้าเป็นทีมอื่นก็จะใช้เวลาในการขนแตงย้ายลงมาด้านล่างเวลาประมาณ40นาทีนะครับแต่คุณผู้ชมเชื่อไหมล่ะครับว่าพวกพี่ๆเขาใช้เวลากันเพียงแค่
ไอ้ส่งเรียงสองเบอร์ครับ ไม่รู้จะ
25 นาทีเท่านั้นครับ
ส่งเรียงสองเบอร์เลยนี่ครับแบบย้อนสอน
ดูแบบนี้เหมือนจะไม่เร็วนะครับแต่จากการที่ผมไปลุ้นอยู่ข้างๆนี่แบบว่ามันเร็วมากเลยนะครับแถมพวกพี่ๆเขาก็ยังคัดขนาดแตงวางแยกกัน5ขนาดให้แบบเสร็จสรรพพร้อมขายอีกด้วยนะครับ
ครับแบบพิสดาร
แต่ผมก็ไม่เชื่อหรอกนะครับว่าการคัดแตงด้วยมือนั้นมันจะชัวร์กว่าการชั่งด้วยตาชั่งหรือเปล่างั้นต้องลองไปพิสูจน์กันครับผมนี่จะหักหน้าพี่เขาตรงนั้นเลย หลังจากที่เราดูพี่อินกับพรรคพวกเนี่ยโยนแตงโมกันมาสักแป๊บนึงแล้วเนี่ยตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วแหละแต่พี่เขาบอกว่าน้ำหนักมือเขาเนี่ยชัวร์มากซึ่งผมก็ไม่เชื่อหรอกผมก็เลยเอาตาชั่งร้านข้างๆเนี่ยมาโชว์เลยพี่อินพี่บอกว่านี่เบอร์นี้คือเบอร์หนึ่ง
ครับผม ครับผม
น้ำหนักจะอยู่ที่5กิโลขึ้น
ครับผม
แล้วถ้าไม่ถึง
ชัวร์ครับชัวร์แน่นอนครับ
ชัวร์เปล่า
ชัวร์ครับ
ผมหยิบลูกไหนก็ได้ใช่ไหม
ครับโอเคครับ
ลูกเนี่ยเล็กแน่นอนไม่ถึงหรอกลูกเนี่ย
ครับดูนะครับ
ถึงว่ะ
ถึงไหม
ถึง
ถึงเหรอ ประมาณ5 โลเต็มพอดีครับ5 โล
ใช่เปล่า
ใช่ครับ
ชัวร์เปล่า
ชัวร์ครับชัวร์ไหมตัวโอเคนะ
ไม่ ผมนี่ยกดัมเบลมาตลอดนี่ไม่ถึงหรอก
โอเคลองดู
กลัวเด้กลัวเด้ นี่ไม่ถึงเห็นไหม4 โล
เอาลองดูนะครับลองดูครับ
นี่4 โลแล้วเรียบร้อย4 โล
เอาเลยครับปล่อยเลยครับปล่อยครับปล่อยปล่อยปล่อยครับปล่อย5
ต้องปล่อยด้วยเหรอ
โลพอดี5 โลกว่าเลย สุดยอดสุดยอด โอ้ฝีมือยังแม่นอยู่เว้ย
โหเป๊ะเลยอ่ะ
เป๊ะเป๊ะโอ้โหจังว่าใช้ได้ฝีมือแน่นอนแน่นอนแจ๋วแจ๋ว
โอ้หนักเลยอันนี้เบอร์อะไร
เบอร์2ครับเบอร์2
เบอร์2ต้อง4 กิโลขึ้น
ครับผม
ไม่เกิน5
ไม่เกิน5ครับ
เฮ้ยชัวร์แน่ใจเปล่า
แน่ใจครับ อันนี้เป็นยอดนะ4 โลกว่าๆหน่อยมันก็
อันนี้นะ
นี่ก็4 โล4 โลครับ4 โล
แต่นี่ถ้าเกิน5
ผมว่า4 โลฝ่าครับ
จริงเปล่า 5 มั้งมันหนักเท่ากับนี้เลย
จริงครับจริง มันจะมีลูกยอดนะที่ว่าลงมา
นะ
อันนี้4 โล4 โลฝ่า
นี่เบอร์2
เบอร์2 4 โลอ่ะ4 โลฝ่าแล้ว
โอ้นี่
แวว
ยัง
โอ้โหตกใจว่าเลย แวบ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ยังไม่ถึง5 โลไม่ถึง
โอ
4 โล 9เองนะ
้
ไม่ถึงมันเป็นเบอร์ยอดครับเป็นเบอร์ยอด
4 โล 6ด้วย เป็นไงล่ะครับไม่ธรรมดาเลยนะฮะเห็นแบบนี้ไม่ใช่ว่าใครจะเข้ามาทำอาชีพโยนแตงได้นะครับเพราะอย่างพี่ทองอินหัวหน้าทีมคนนี้ใช้เวลาในการสะสมประสบการณ์มานานถึงกว่า 20 ปีและลูกน้องที่เลือกเข้ามาร่วมทีมนั้นต้องมีประสบการณ์อย่างน้อย 6-10 ปีด้วยกันนะครับ
ต้องฝึกฝนดีครับต้องอดทนมานะแล้วก็ เก่งแล้วก็พยายาม
มันยากอะไรอ่ะไม่เห็นต้องยากอะไรเลย
ที่สุดเลย ฮะ
โยนก็วางโยนแล้วก็วางอะไรเงี้ย
โอ้อย่างนี้มันง่ายอยู่แต่ว่าทำมันยากอะ